สวัสดีครับ อ่า ครั้งนี้มาอยู่กับเกม The Sims สี่ ซึ่งคลิปนี้จะพูดถึงอายุ The Sims นะครับ คือบางคนเนี่ย เวลาเล่นเขาจะไม่อยากให้อายุเนี่ย ขยับเขยื้อนไปไหนเลย ไม่อยากให้แก่ หรือแก่ดูแลยากนะครับ ไม่อยากให้ล่วงลับ ไม่อยากให้เขาเสียชีวิตนะครับ หรือว่าไม่อยากให้ ไม่อยากให้เด็กโตนะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่สามารถตั้งตัวละครได้อิสระนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือการตั้งค่าตัวเกมนะครับ เรื่องอายุเช่นกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเลือกบ้านนี้ก่อนนะกันนะ เพราะว่าไม่ใช่บ้านที่เราเล่นนะ เอาบ้านอื่นแล้วกัน เอาเป็นหนูทดลอง <laughs> เอามาทำให้ดูนะครับ ซึ่งคือถ้าเราทำของเราเนี่ย เพราะว่าผมแต่งตัวไปเยอะแล้วไง แล้วก็แบบชอบชุดอะไรเงี้ย จะเวลาแต่งตัวเนี่ยก็เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะกว่าจะได้เล่นนะ ชุดเขาต้องได้หุ่นเขาต้องดีอะไรแบบนี้นะครับ โอเค อันนี้ขออนุญาตเอาบ้านคนอื่นมาก็แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเปิดสูตร Control ค้าง Shift แล้วก็ C นะครับ แล้วก็พิมพ์สูตรนี้ลงไปก่อนนะครับ เพื่อจะ enable นะครับ เพื่อเปิดใช้สูตรได้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูก่อนนะครับว่าถ้าเข้าไปเลยเนี่ย มันจะไม่สามารถทำได้เลยนะฮะต้องพิมพ์ไปพิมพ์สูตรข้างในไม่ได้นะครับ โอเค ชิปค้าง คลิกซ้าย แล้วก็ modify อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูก่อน เพราะว่าเนี่ยเห็นไหม มันจะไม่สามารถตั้งได้ ไม่สามารถตั้งอะไรได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ตั้งได้ตรงแค่อันนี้อันเดียว อันอื่นตั้งไม่ได้เลย กดก็ไม่ได้นะครับ โอเค ออก เอ้า ลืม เดี๋ยวให้ตายเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่ ว่าครั้งแรก ครั้งแรกเดี๋ยวจะเข้าไปแล้ว ครั้งแรกเดี๋ยวจะเข้าไปแล้วมึนนะครับ โอเค อ่ะ สมมุติเราพิมพ์สูตรปกตินะครับ แล้วก็วาง เฮ้ย ทำไมไม่ได้วะ เอาวางสิบรอบแล้วก็ไม่ได้นะครับ ซึ่งถ้าพิมพ์ตรงนี้จะไม่ได้นะครับ ต้องออกไปก่อน อ่ะ กดเซฟก็ได้ ไม่เซฟก็ได้ ออก เพราะเรายังไม่ทำอะไรนะครับ อ่ะ พิมพ์ พิมพ์สูตรนี้ไว้เลย ก๊อปไว้ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ให้นะกัน โอเค เราต้องมาพิมพ์สูตรข้างนอกนะครับ อ่า เปิดตัวพิมพ์สูตรขึ้นมา แล้วก็ Ctrl V วางไปเลยนะครับ ก๊อปมาแล้ว Enter แล้วก็ปิดไปเลย เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ชิปค้าง แล้วก็คลิกซ้าย Modify เข้ามา อ่า เห็นไหมครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาได้ตั้งได้ทุกอย่างแล้วนะครับ เอ่อ state ทุก state ความสามารถเนี่ยเขาจะไม่ถูก reset นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวดูตรงนี้ไว้นะครับ ซึ่งอายุก็เกี่ยวนะครับ วัยก็วัยวัยก็เกี่ยว เพราะว่ามันจะทำให้เขา reset สมมุติเราไปตั้งให้เขาเป็นเด็ก เห็นไหมฮะ เพราะว่าของเด็กของโตของผู้ใหญ่เขาจะต่างกัน ก็จะบวกเพิ่มนะครับ บระบระบระเออภาษาอะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็สามารถตั้งอิสระได้เลย เด็กโตนะครับ วัยรุ่น
So.
คนแก่นะครับ
Shebedu.
ผู้ใหญ่ อ่า อันนี้ผู้ใหญ่ เราก็สามารถ modify ตัวละครเขาใหม่ได้หมดเลยนะครับ หุ่นร่างกายผมโมหน้าใหม่ได้เลยนะอ่าขยับต้องขยับตาอะไรได้หมดปกตินะครับ อ่าออกไม่ใช่บ้านเรา ออกออกออกโอเค เห็นไหมพอเปลี่ยนวัยไปแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะถูกเอาออกเพราะว่าเราไปตั้งทารกเมื่อกี้ ถูกไหมฮะ แล้วพอไปตั้งทารกมันก็เริ่มใหม่นะครับ โอเค อันนี้เราตั้งไปก่อน ขอตั้งมั่วๆแล้วกันนะ ไม่ใช่บ้านเรา <laughs> โอเค เอากินนะ โอเค อันนี้คือเราสามารถตั้งได้อิสระนะครับ กดตึ๊กอ่า ตั้งอิสระได้เลยนะครับ ชื่อก็เปลี่ยนได้ นามสกุลก็เปลี่ยนได้เช่นกันนะครับ โซอี้ ชื่อโซอี้ โอเค ทุกอย่างตั้งได้หมด เสื้อผ้าเปลี่ยน หุ่นอะไรตั้งได้หมดนะครับ โอเค เสร็จสิ้น สามารถตั้งได้ทุกคนนะครับ ถ้าเราเปิดสูตรนี้แล้ว เราสามารถตั้งซิมได้ทุกคนเลยนะครับ ที่วิ่งผ่านไปผ่านมาก็สามารถตั้งได้เช่นกันนะครับ อย่างที่สองอ่า อย่างที่สองนะครับ ขอเลื่อนมาตรงนี้แล้วกันนะ ไม่มีเสียง ตรงนี้นะครับ ให้สังเกต เดี๋ยวผมตั้งให้มันเป็นปกติที่เกมตั้งมาก่อนแล้วกัน โอเค ปกติเกมเขาตั้งมาแบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นขั้นที่สองที่จะไม่ให้อายุซิมเขาเคลื่อนที่ หรือให้อาซิมอายุซิมเขาหยุดนิ่งนั่นเองนะครับ โอเค ตอนนี้เขาจะมีเวลานับถอยหลัง ถูกไหมฮะ เราชี้แล้วจะมีเวลาขึ้นนะครับ ให้เราไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ game option ได้เลยนะครับ แล้วก็ gameplay นะฮะ แล้วก็หาคำว่า Auto Age นะครับ อ่า ให้ปิดไปเลยนะครับ นะครับสองอันนี้ติ๊กออกนะครับนี่ เอาติ๊กออกนะครับ แล้วก็ apply change ได้เลยนะครับ แล้วก็ปิด ออกมาเลย โอเค แล้วก็ไปชี้ที่อายุเข้าใหม่นะครับ จะไม่มีวันนับถอยหลังอีกแล้วนะครับ ซึ่ง อ่าไม่มีทุกคนเลยนะ ไม่มีทุกคนเลย เห็นไหมครับ ซึ่งตอนนี้อายุเขาจะนิ่งไปละ เขาจะไม่ขยับไปไหนนะครับ แล้วก็ที่เราใช้สูตรมาความสามารถของเขาจะไม่หายไปไหนทั้งสิ้นนะครับ ยังอยู่เหมือนเดิม คือสูตรแรกเนี่ยเป็นสูตรเอาไว้ modify อิสระ นะครับ แต่ถ้าเรา ไอความสามารถเนี่ยจะไม่หาย แต่ไอตรงเนี้ยถ้าเราไปตั้งเกี่ยวกับวัยอ่ะอาจจะ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ โดยเฉพาะเด็กทารก นะครับ โอเค ตามวัยอ่ะนะก็ตามวัยเขาแหละ โอเค อันนี้เขาก็จะอายุเขาอยู่นิ่ง เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆ โดยที่เขา แฮปเราโดยที่เรา happy นะครับ เขาไม่แก่นะ เพราะว่าผมเนี่ยเคย เคยดันไปกดพลาดเป่าเค้กนะครับ ก็คือ <laughs> จากที่เพิ่งจะค่าเพิ่งจะ วัย วัยวัยเด็กโตอ่ะ แล้วก็ เพิ่งจะขึ้นผู้ใหญ่พอผู้ใหญ่ปุ๊บดันไปกดเป่าเค้ก เปี้ยงไปแก่เลยทีนี้ข้ามเลย <laughs> ก็เลยได้สูตรนี้มานะครับ ก็เลย ตั้งอิสระให้เขากลับไปเป็นเหมือนเดิมได้นะครับ เผื่อใครพลาดนะฮะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปสร้างตัวละครใหม่นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็ ขอบคุณที่สละเวลามารับชมนะครับ เออสูตรนี้ใช้ได้หมดครับ ทั้งซิมแท้ซิมเถื่อนใช้ได้หมดเลยนะครับ โอเค ขอไปก่อน สวัสดีครับ